ผีดุที่สุดในโลก ดวงตาของพระนาง Anne boleyn ยังเบิกโพลงอยู่ พร้อมกับปากขมุบขมิบสาปแช่งครั้งสุดท้าย
วันนี้เราก็มาอยู่กันที่ Tower of London หรือว่าหอคอยแห่ง London ซึ่งตั้งอยู่ใจกลางกรุง London เป็นอีกหนึ่งสถานที่ที่นักท่องเที่ยวเนี่ยต้องมาเช็คอิน มองจากด้านนอกอาจจะไม่รู้ว่าด้านในประกอบไปด้วยหอคอยมากกว่า ยี่สิบสาม หอคอยยังไม่นับรวมป้อมปืนใหญ่ค่ะ
Here as young Warders, as beefeaters, but also to live it in the tower as well with our family.
ที่เราไปยืนดูนะคะ ก็จะเป็นโยแมนหรือว่า Beefeaters แต่ก่อนเคยเป็นองครักษ์หรือว่าเป็นทหารที่อยู่ในนี้ เขาก็จะมาให้คำแนะนำก่อนที่เราจะเข้าไป Tower of London ด้านในค่ะ สำหรับนักท่องเที่ยวที่มานะคะ หลังจากผ่านการตรวจบัตรแล้วก็จะเข้ามาทาง Middle Tower คนเยอะมากวันนี้ มีเป็น Audio Guide นะคะ ก็สามารถมาเช่าได้ ตอนนี้เราก็อยู่กันที่หน้า White Tower นะคะ White Tower เนี่ยเป็นหอคอยแรกที่ถูกสร้างขึ้นของที่นี่ จะเห็นว่าแบบหินอาจจะมีสีสีออกสีขาว เนื่องจากพระเจ้าวิลเลียมที่หนึ่ง คนที่เป็นคน ริเริ่มการก่อสร้างเนี่ย ได้ให้ชาวฝรั่งเศสขนหินมาจากเมืองกองเพื่อที่จะสร้าง Tower แห่งนี้ ในปี หนึ่งพันหกสิบหก เนี่ย ชาวนอร์มันได้มายึดครองประเทศอังกฤษค่ะ กษัตริย์วิลเลียมที่หนึ่งนะคะ ได้มีการสร้าง White Tower เป็นอันดับแรกเลยในปี หนึ่งพันเจ็ดสิบแปด ค่ะ จุดประสงค์ในการสร้าง Tower of London เนี่ย ในสมัยก่อนก็คือพระเจ้าวิลเลียมต้องการที่จะประกาศศักดาของตนเอง แล้วก็อยากจะให้เป็นที่รวมจิตใจของผู้คน แล้วก็กษัตริย์รวมถึงป้องกันการรุกรานจากข้าศึก ภายนอก แล้วก็ป้องกันการโจมตีของคนที่ต่อต้านชาวนอร์มันด้วย เนื่องจากพระเจ้าวิลเลียมที่หนึ่งเนี่ย เป็นกษัตริย์องค์แรกที่เป็นชาวนอร์มัน ทำให้คนอังกฤษบางส่วนเนี่ยที่ยังคงต่อต้านการปกครองของชาวต่างชาติอยู่ นับรวมอายุก็เกือบจะ หนึ่งพัน ปีแล้วนะคะสำหรับตัว White Tower
ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบแปด เนี่ย องค์กร UNESCO ก็ได้ให้ Tower of London เนี่ยขึ้นเป็นมรดกโลก
สถาปัตยกรรมที่ใช้ในการสร้างปราสาทแล้วก็หอคอยจึงเป็นสถาปัตยกรรมสไตล์โรมาเนส ชื่อบอกอยู่แล้วว่าเป็นโรมาเนส เพราะฉะนั้นมันก็จะมีรากฐานมาจากสถาปัตยกรรมแบบโรมัน จะดูมีความเทอะทะ อึมครึม ตัวกำแพงก็คือจะหนา แล้วก็ใช้หินใช้อิฐในการสร้างเราจะพบสถาปัตยกรรมแบบนี้เนี่ยในรูปแบบของวิหารปราสาทหอคอยแล้วก็คริสตศาสนสถาน ตัวหน้าต่างเนี่ยจะมีความเรียวเล็ก อาคารจะประกอบไปด้วยหออย่างน้อยสองหอค่ะ
การใช้งานของหอคอยเนี่ยคือแบบ multitask มากเลย เพราะว่าใช้เป็นทั้งป้อม เป็นพระราชวังของกษัตริย์ในยุคนั้น เป็นที่คุมขังนักโทษจำพวกขุนนางหรือว่าคนที่มียศถาบรรดาศักดิ์สูงๆไปจนถึงเป็นที่ประหารชีวิต เป็นคลังเก็บอาวุธ เป็นสวนสัตว์ด้วย เป็นโรงกษาปณ์หลวงในการผลิตเหรียญ ผลิตเงิน เป็นหอเอกสารแล้วก็เป็นหอดูดาวด้วยค่ะ แล้วก็ตั้งแต่ปี หนึ่งพันสามร้อยสาม เนี่ยก็ใช้เป็นที่เก็บรักษามงกุฎแล้วก็พวกเครื่องราชาภิเษกของราชวงศ์อังกฤษ กษัตริย์แล้วก็ราชินีเนี่ยจะเก็บพวกของมีค่าอัญมณีต่างๆไว้ที่นี่โดยที่มีทหารคอยดูแลค่ะ
ด้านบน White Tower แห่งนี้นะคะ ก็จะเจอกับโบสถ์เล็กๆ อยู่ข้างบนหอคอย ก็คือสมัยของพระเจ้าวิลเลียมที่หนึ่งเนี่ยได้สร้างโบสถ์นี้ไว้ใช้สำหรับ ประกอบพิธีทางศาสนา ใน White Tower ก็จะมีการจัดแสดงของอาวุธยุทโธปกรณ์ในสมัยก่อน ขวานที่เราเห็นอยู่ด้านหลังนะคะ จะเป็นขวานที่ใช้สำเร็จโทษหรือว่าประหารนักโทษที่อยู่ใน Tower of London ค่ะ โดยใช้กับขุนนางชั้นผู้ใหญ่ คนที่มีชื่อเสียงมียศถาอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็ใช้ครั้งสุดท้ายในปี หนึ่งพันเจ็ดร้อยสี่สิบเจ็ด ค่ะ Traitor's Gate หรือว่าประตูคนทรยศ ในสมัยก่อนก็สร้างขึ้นมาเพื่อเป็นทางสัญจรทางน้ำกษัตริย์หรือว่าราชินีเชื้อพระวงศ์ทุกพระองค์เนี่ยเข้าทางประตูนี้ แล้วก็นอกจากนี้ยังเป็นทางเข้าของ นักโทษที่ถูกส่งตัวมาจำคุกที่ Tower of London ด้วย ใครที่เข้ามาทางประตูนี้เนี่ยส่วนใหญ่ก็แทบจะไม่ได้กลับออกไปอีกเลย ราวๆกลางศตวรรษที่ สิบเก้า เนี่ยก็ได้นำหินมาขวางทางประตูเข้าไว้เนื่องจากระดับน้ำขึ้นสูงมากจนไม่สามารถสัญจรผ่านประตูนี้ได้แล้ว ในสมัยก่อนนะคะก็มีความเชื่อที่ว่าจะต้องมีอีกาหรือว่าราเวนทั้งหมด หก ตัวเพื่อที่จะคอย ดูแลปกป้องสมบัติที่นี่ แล้วก็เชื่อว่าถ้าอีกา หก ตัวนี้เนี่ยบินหนีไปจะทำให้ราชวงศ์อังกฤษประเทศอังกฤษเนี่ยล่มสลาย ทุกวันนี้มีอีกาอยู่ทั้งหมดประมาณ เก้า ตัว เขาใช้วิธีขลิบปีกเพื่อไม่ให้มันบินหนีไป สำหรับการเลี้ยงดูก็คือให้บิสกิตจุ่มเลือดเป็นอาหารก็คือเลี้ยงเลี้ยงดูอย่างดีเลย คือถ้าเห็นคือ <laughs> อีกาอ้วนมาก ต่อไปเราจะเข้าไปใน Bloody Tower นะคะ หรือว่าหอคอยสีเลือดค่ะ
สำหรับตำนานเรื่องเล่าใน Bloody Tower นะคะ เริ่มต้นจากการสิ้นพระชนม์ของพระเจ้าเอ็ดเวิร์ดที่สี่ ก็จะเป็นการสืบทอดบัลลังก์ต่อของลูกชาย หรือว่าพระเจ้าเอ็ดเวิร์ดที่ห้า ซึ่งในตอนนั้นเนี่ยมีอายุเพียง สิบสาม ปี พระปิตุลาหรือว่า อาเนี่ยริชาร์ดแห่งโกลสเตอร์ได้พาเอ็ดเวิร์ดแล้วก็น้องชายริชาร์ดแห่งยอร์กมาประทับที่ Tower of London ในสมัยก่อนเนี่ยเป็นธรรมเนียมว่าองค์รัชทายาทจะต้องมาประทับอยู่ที่หอคอยก่อนที่จะมีพิธีสถาปนาเป็นกษัตริย์ แต่จู่ๆเนี่ยองค์ชายทั้งสองก็ได้หายตัวไปอย่างปริศนาก่อนพิธีพระบรมราชาภิเษกทำให้ คุณอาเนี่ยได้ขึ้นครองราชย์แทนแล้วก็ตั้งตนเป็นกษัตริย์ริชาร์ดที่สามจนกระทั่งมีการบูรณะไวท์ทาวเวอร์ เกือบ สองร้อย ปีถัดมา คนงานก็ได้ค้นพบกระดูกของเด็กสองคนทำให้เป็นที่โจษจันว่าริชาร์ดเนี่ยเป็นคนลอบปลงพระชนม์หลานชาย เพื่อที่ตนเองจะได้ขึ้นครองราชย์แทน แล้วก็ในบทประพันธ์ของเชคสเปียร์นะคะ ได้มีการเขียนไว้ว่าริชาร์ดที่สามเนี่ยเป็นอาที่ชั่วร้าย ในปัจจุบันโครงกระดูกของเด็กทั้งสองคนอยู่ที่โบสถ์เวสต์มินสเตอร์ แต่ก็ยังไม่มีการพิสูจน์ตรวจ ดี เอ็น เอ ถึงแม้ว่าจะมี วิวัฒนาการทางวิทยาศาสตร์เข้ามาเนื่องจากว่าจะต้องได้รับการยินยอมจากคริสตจักรก่อน ก็จะมีเรื่องเล่านะคะ ในเวลากลางคืนจะมีคนพบเห็นเด็กชายสองคนเนี่ย จูงมือกันแล้วก็เดินหายเข้าไปในกำแพงอย่างปริศนาค่ะ
สถานที่แห่งนี้ก็ได้รับการโหวตว่าเป็นสถานที่ที่ผีดุที่สุดในโลก ด้านหลังที่เห็นก็จะเป็น The Crown Jewels นะคะ จะเป็นที่เก็บสมบัติของราชวงศ์ ในนั้นเนี่ยเขาจะห้ามถ่ายรูป Queen's House ค่ะ ในสมัยของเฮนรี่ที่ แปด เนี่ย ท่านได้ ให้สร้าง Queen's House สำหรับภรรยาคนที่สอง หรือว่า Anne boleyn เพื่อใช้เป็นที่ประทับนะคะ และนอกจากนี้ Queen's House ก็ยังเป็นที่จองจำพระนาง Anne boleyn ด้วย ก่อนที่จะนำมาประหารชีวิตที่ Tower Green ค่ะ
กษัตริย์เฮนรี่ที่ แปด นะคะ จะรู้จักกันในนามว่าเป็นกษัตริย์ที่มากรัก เพราะว่าแต่งงานถึง หก ครั้ง หลังจากที่ได้หย่ากับพระนางแคทเธอรีนแห่งอารากอนแล้วเนี่ย ก็ได้แต่งงานใหม่กับพระนาง Anne boleyn แล้วก็มีลูกด้วยกัน หนึ่ง คน ซึ่งนั่นก็คือควีนเอลิซาเบธที่ หนึ่ง แต่หลังจากที่พระนางแต่งงานไปแล้ว สาม ปี ก็เกิดการประหารชีวิตขึ้น
ถูกใส่ร้ายว่าเป็นกบฏคบชู้สู่ชายกับน้องชายตัวเองจอร์จโบลีน เป็นแม่มดที่มี หก นิ้ว ช่วงนั้นอยู่ในช่วงล่าแม่มด ก็เลยทำให้ถูกตัดสินประหารชีวิตที่ Tower Green ด้านหลัง โดยเพชฌฆาตเนี่ย มาจากประเทศฝรั่งเศส เชื่อกันว่า King henry ที่ แปด ต้องการจะแสดงความเห็นอกเห็นใจ หรือว่าเป็นคำร้องของพระนาง Anne boleyn ที่ ให้นำเพชฌฆาตมาจากฝรั่งเศสเนื่องจากจะใช้ดาบไม่ได้ใช้ขวาน จะทำให้การ ประหารชีวิตเนี่ยทรมานน้อยกว่าการใช้ขวาน แล้วระหว่างที่ประหารชีวิต พอเพชฌฆาตฟันไปที่คอของพระนาง Anne boleyn แล้วเนี่ยชูศีรษะขึ้นมาพบว่า ดวงตาของพระนาง Anne boleyn ยังเบิกโพลงอยู่ พร้อมกับปากขมุบขมิบ เชื่อว่าเป็นการสาปแช่งครั้งสุดท้ายของ Anne boleyn ค่ะ จะมีคนเห็นวิญญาณของผู้หญิงใส่ชุดสีดำ เชื่อกันว่าเป็นพระนาง Anne boleyn ไม่มีหัว หรือว่าบางคนก็จะเห็นวิญญาณผู้หญิงใส่ชุดสีดำจับหัวตัวเองไว้ แล้วก็มีเสียงร้องโหยหวนด้วยความเจ็บปวดค่ะ ตอนนี้เราก็อยู่กันที่ Salt Tower นะคะ ถือเป็นที่คุมขังนักโทษ จะเข้ามาดูพวกกราฟฟิตี้ที่แบบเป็นเหมือนคำสุดท้ายของนักโทษที่เขาฝากไว้บนกำแพง อย่างงานกราฟฟิตี้ของ Hew Draper ค่ะ ก็เป็นนักโทษอีกหนึ่งคนที่ ถูก จองจำไว้บน Salt Tower วาดเป็นวงล้ออยู่บน ผนังกำแพงของห้องคุมขังเขา เชื่อกันว่าเขาเป็นพ่อมดแล้วก็ใช้มนต์ดำไม่มีบันทึกการเสียชีวิตของ Hew Draper เขาอาจจะหายตัวไประหว่างจองจำ
ในแต่ละค่ำคืนหลังจากที่หอคอยแห่งนี้เนี่ยปิดตัวลงนะคะ ก็จะมีการทำพิธีส่งมอบกุญแจ หรือว่า Ceremony of the Keys โดยทหาร Yeoman Warder ซึ่งพิธีการนี้เนี่ยถือเป็นพิธีการทางทหารที่เก่าแก่ที่สุดในโลก เพราะว่าทำกันมานานกว่า เจ็ดร้อย ปีแล้ว สำหรับใครที่อยากเข้าชมพิธีส่งมอบกุญแจนะคะ ก็สามารถซื้อตั๋วเข้าชมในเวลากลางคืนได้ แต่ขอบอกก่อนว่าต้องจองกันข้ามปีเลย ปัจจุบันนะคะจะมี Yeoman Warder อยู่ทั้งหมดประมาณ สามสิบเจ็ด คน ตรงบริเวณทางออกแล้วก็จะเจอกับผับ The Keys ซึ่งเป็นผับส่วนตัวของเหล่า Yeoman ในแต่ละค่ำคืนเนี่ยทหารแต่ละคนก็จะผลัดกันมาทำหน้าที่ในผับแห่งนี้ค่ะ
สำหรับตั๋วเข้าชมนะคะจะอยู่ที่ประมาณ สามสิบห้า ปอนด์ก็คือสามารถเข้าชมได้ทั่วทั้ง Tower of London แนะนำว่าให้จองตั๋วล่วงหน้าผ่านเว็บไซต์ก่อนเนื่องจากว่าผู้เข้าชมเนี่ยต้องเลือกเวลาที่จะเข้ามาด้วยค่ะสำหรับทริปต่อไปจะพาไปเที่ยวไหนอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe กันด้วยนะคะ